รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันธิชาญคูหาเรื่องรองนะครับรายการโดยความร่วมมือครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ รัฐสภานะครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆครับเกี่ยวกับการนำคุณธรรมเนี่ยมาปรับใช้นะครับกับชีวิตตัวเราเองครับกับกลุ่มบุคคลรวมไปถึงเรื่องราวขององค์กรต่างๆด้วยครับคุณธรรมจะช่วยทำให้เกิดเป็นสังคมคุณธรรมได้อย่างไรก็อยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยแหละครับในการขับเคลื่อนขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้เองครับเรามองปัญหารอบด้านของสังคมส่วนหนึ่งนะฮะที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นในสังคมมีการพูดจาที่ไม่ดีกันหรือว่า hate speech นะครับหรือว่ารวมถึงเรื่องของการล้อเลียนการบูลลี่กันในสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งครับของการก่อให้เกิดปัญหาต่างๆอย่างมากมายโดยเฉพาะยิ่งครับกับปัญหาของความเกลียดชังกันในสังคมนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับหากเราโฟกัสหรือว่ามองไปให้ลึกซึ้งครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและในสังคมไทยในปัจจุบันนี้การพูดจาไม่ดีการใช้ความรุนแรงนั้นต่างคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบ่มเพาะตั้งแต่ครอบครัวครับในการที่จะสะท้อนให้เห็นว่าความรุนแรงนั้นก่อให้เกิดสิ่งไม่ดีต่อตัวเราเองแล้วก็สังคมได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ในการขับเคลื่อนเรื่องนี้เองจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างปลูกฝังอย่างไรบ้างและครอบครัวจะมีส่วนสำคัญอย่างไรนะครับเราจะมาพูดคุยครับกับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขันทองวัฒนประดิษฐ์ครับอาจารย์ประจำหลักสูตรสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
กับเรื่องนี้
สวัสดีน้องอาร์ตค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคือถ้าเราพูดว่ารุนแรงเนี่ยเราพอรู้กันอยู่นะฮะว่ารุนแรงเนี่ยแบบไหนกันบ้างแต่สิ่งต่างๆที่ออกมาเป็นพฤติกรรมแห่งความรุนแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองแล้วจริงๆเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นการบ่มเพาะหรือว่าสะสมมานานๆเนี่ยพอเติบโตขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าความรุนแรงนั้นมันผิดปกติหรือว่าอะไรอยากให้อาจารย์เนี่ยครับจำกัดความสักนิดนึงฮะว่าว่ามันรุนแรงมันมีความเสียหายต่อสังคมยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ชวนท่านผู้ชมแล้วก็น้องอาร์ตคุยก่อนเนาะพอมาพูดถึงเรื่องความรุนแรงนะคะ
ครับ
ปีนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
อืม
เราได้รับทุนนะคะจากทางศูนย์คุณธรรมแล้วก็วช
อืม
ขับเคลื่อนเรื่องครอบครัวไทยไร้ความรุนแรง
ครับ
ใน section ย่อยที่สามอะค่ะที่รับผิดชอบเป็นเรื่องของกฎหมาย
อืม
พรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอืบครัวพศสองห้าห้าศูนย์ค่ะ
อ มอ๋อ ครับ
นี้ที่คำถามที่น้องอาร์ตพูดถึงเรื่องคำว่ารุนแรงเนาะ
เออ
สังคมยังเข้าใจคำนี้นะคะเช่นรุนแรงต้องเป็นแค่การกระทำทางกายทางอะไรต่างๆ
เออ อาใช่ครับเจ็บกายเจ็บกาย
นะคะแต่ในพระราชบัญญัตินี้ค่ะพูดถึงนะคะนิยามเกี่ยวกับความรุนแรงเนี่ยเราพูดถึงตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นทางกาย
ครับ อื
นะคะ ทางจิตใจ
ม อืม
ทางเพศด้วยค่ะ
ครับ
นะคะ นิยามเหล่านี้แต่ว่าสังคมยังไม่รับรู้
ครับ
แม้กระทั่งนะคะว่าถ้าเรานะคะใช้อำนาจนะคะ
อืม
เรียกว่าโดยในทางไม่ชอบหรือว่าในผิดทำนองคองธรรมนี่ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัว
รุนแรงเหมือนกันอา
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยค่ะทำความเข้าใจก่อนว่าความรุนแรงในครอบครัวมันคืออะไร
อืมครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าพอเราไม่เข้าใจเราคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ความรุนแรง
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันคือความรุนแรง แม้กระทั่งว่าความเงียบ
อืม
นะคะ น้องอาร์ตเคยได้ยินไหมคะ ความเงียบเป็นความรุนแรง ในชีวิตคู่เนาะยังไม่แต่งงานอาจจะยังไม่รู้เนาะชีวิตคู่เนี่ยถ้าลองนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลองไม่พูดดูสิคะ
<laughs> คือถ้าเกิดว่า เงียบอืม
เงียบ มันคือความรุนแรงค่ะ
อันนี้ก็คือความรุนแรงนะครับเออ
นะคะ มันก็ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นวาจาที่กระทบกันถ้อยคำที่กระทบกัน
ครับ อืม
เหล่านี้ค่ะมันเป็นการทำร้ายจิตใจ
ครับ
นะคะ ซึ่งก็เข้าข่ายนะคะทำให้เกิดอะไรคะความทุกข์เช่นหรือใช้ภาษาที่ดูแคลนอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นชีวิตคู่ในครอบครัวถ้าวันนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงประเด็นเรื่องครอบครัว
อืม อื ม ครับ อืมแสดงว่าต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในครอบครัวเลย
นะคะ ใช่ค่ะ
กับประเด็นนี้เอ่อผลพวงหรือว่าผลพลอยได้ต่างๆที่เราเห็นสังคมไทยตอนนี้อาจจะต้องยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่ให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันนะครับอย่างในเรื่องของโซเชียลเนี่ยเราเห็นเลยการใช้
ค่ะ
hate speech นะครับการใช้เอ่อวาจาหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าการแสดงความรู้สึกต่างๆที่รุนแรงอันนี้หนึ่งการบุลลีกันหรือแม้แต่การถ่ายคลิป ที่ดูแล้วเป็นการดูแลอย่างล่าสุดเลยเนี่ยที่เราเห็นเนาะ
ค่ะ
คืออาจจะเป็นเรื่องของคดีความอย่างหนึ่งแต่ว่าพฤติกรรมของคนในโซเชียลพฤติกรรมของสังคมโซเชียลเนี่ยเอามาตัดสินละว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ผิดอย่างเช่นไปเอ่อเอากระติกมาเตะกันอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุด ที่มันเป็นผลเกิดจากในครอบครัวเราไม่ได้มีการบ่มเพาะกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่าฮะ
ถ้าเป็นคำถามนี้ก็ต้องตอบได้เลยค่ะว่านะคะเมล็ดพันธุ์แห่งความรุนแรงนะคะ
อืม
มันเริ่มบ่มเพาะตั้งแต่ครอบครัวจริงๆค่ะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะนะคะซึ่งก็มีผลงานวิจัยที่มากมายนะพูดถึงเรื่องว่าการที่เราได้เห็นพฤติกรรมนะคะซ้ำๆนะคะเราพบว่านะคะเวลาพูดถึงเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยปัจจัยนะคะหนึ่งก็คือปัจจัยด้านลักษณะที่เป็นบอกอาจจะเคคนนี้อาจจะมีความผิดปกติเรื่องทางเคมีทางสมองแต่อันหนึ่งก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะเช่นเราเห็นคุณพ่อทำร้ายคุณแม่
อื ม ครับ อืม อา ครับ อื ม ครับ
หรือเราเห็น การกระทำโดยอำนาจเช่นใช่ไหมคะชายเป็นใหญ่หรือพ่อคุณพ่อดุคุณแม่ต่อคุณแม่คุณลูกหรือว่าใช้คำพูดคำจาที่เป็นเชิงอำนาจอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่เราถูกถ่ายทอดมาถ้อยคำที่รุนแรงมันถูกบ่มเพาะ
อืม อืม อื
นะคะเรียกว่าบ่มเพาะเราถูกฝังเข้าไปในพฤติกรรมของเด็กๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ
ม ครับ อืม เขาไม่รู้ตัวเลย
อันนั้นเป็นปัจจัยภายนอกในภายในนะคะในครอบครัวภายนอกเนี่ยก็คือเรื่องของสังคม
อืม ครับ
นะคะเพราะสังคมเหมือนถ้าคู่ก่อนเข้ารายการเนอะเราคุยกันว่าไอ้สังคมเนี่ยแหละค่ะที่เราพอเห็นปุ๊บเฮ้เฮกับความรุนแรง
<chuckles> เออเฮกับความรุนแรงเออ
ไม่รู้หรอกค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราต้องกลับมาเป็นคนที่รับสาร
ครับ อืม อืม
นะคะเรารับสารเหล่านั้นเนี่ยเราชีวิตเราเนี่ยมันจะดิ่งไปถึงขนาดไหน
คือเอาจริงๆเนี่ยนี่เหมือนกับเป็น empathy เหมือนกันนะฮะที่แบบว่าเราต้องฝึกในการที่จะเข้าเข้าอกเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ผู้อื่นเขาว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงอื
ค่ะ ค่ะก็ชวนน้องอาร์ตต่อละค่ะว่าครอบครัวถึงสำคัญเพราะว่าการสื่อสารในครอบครัวเราต้องถ่ายทอดการสื่อสารพลังบวกบางทีพ่อแม่นะคะไม่ไม่ไม่รู้เนาะว่านี่คือความรุนแรงนะคะบังคับลูกหมายถึงที่เขาบางทียังไม่ชอบบางทีมันมีวิธีการปรับพฤติกรรมเด็กค่ะแต่ส่วนใหญ่เนาะอันนี้พี่เล่าถึง
ม ครับ อืม ครับ อืม อืม อ๋อครับ
fieldwork ที่เราไปลงกันหลายจังหวัดนะคะบางคนนะคะพอเช้ามาเนี่ยถึงมารายงานว่าวันนี้ส่งการบ้านวิทยากรนะคะ
ครับ อืม อืม
ไปทำอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่บางทีแม่ใช้วาจาไม่รู้ว่านี่คือ
อืม
ความรุนแรงไม่ได้ไม่ได้พูดด้วย
อืมเป็นความรุนแรงแล้ว
คืออยากให้ลูกทำการบ้านอยากให้ลูกทำงานบ้านแต่ไม่รู้ว่าต้องสื่อสารกับลูกอย่างไรค่ะ
เออ ครับ อย่างไร
แล้วก็ยังไม่ได้สื่อสารด้วยท่าทีที่แสดงออกถึงความรักคือการกอดลูก
อืม
พอเด็กโตมาสักนิดนึงเนี่ยนะคะประมาณเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีฮอร์โมนเริ่มของการเปลี่ยนแปลงเนาะ
อืม
ที่พ่อแม่ก็ไม่รู้วิธีการที่จะเข้าไปสัมผัสและคิดว่าโตแล้วไม่ต้องกอดหรอกแต่จริงๆแล้ว
ครับ อืม
การกอดนั่นแหละค่ะ
ยังเป็นการให้ความรักยังให้ความอบอุ่น
เป็นเป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดด้วยดีกว่าที่เราจะพูดอีกนะคะ
อา ครับ ครับอืม ให้เขารู้นะว่าว่าเรายังรักให้ความอบอุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะนั้น
ต่อลูกเองด้วย
ถ้าเริ่มต้นด้วยการสื่อสารด้วยพลังบวกในครอบครัวนะคะมันจะเป็นตัวหนึ่งแหละค่ะที่จะทำให้เด็กๆอะค่ะน้องๆได้เติบโตได้เห็นว่าเอ้ยการพูดจาที่ดีๆการสื่อสารที่ดีนะคะมันส่งผลต่อพฤติกรรมในภายภาคหน้า
อืม ครับ ครับ อันนี้เราพอเห็นแล้ว
ค่ะ
ว่าการที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กๆด้วยการพูดจาดีๆ การแสดงความรักให้กัน การพูดคุยหรือว่าแสดงออกด้วยพฤติกรรมที่มีเหตุและผลเนี่ยก็จะทำให้เป็นครอบครัวที่ไม่มีปัญหาความรุนแรงเกิดขึ้น คราวนี้มาถึงอีกจุดหนึ่งละ
ค่ะ
หากครอบครัวไหนนะครับเกิดความรุนแรงขึ้นในครอบครัวเนี่ย อาจารย์คิดว่ามีสิ่งไหนบ้างครับที่เราสามารถแนะนำได้หรือว่าเขารู้ตัวปุ๊บเนี่ยจะแก้ไขได้ครับ
เอ่อจากประสบการณ์แล้วกันนะคะ <laughs> ฟังเคสฟังพื้นที่เนาะมีโอกาสได้ฟังหลายๆเนี่ย
อืม ครับ
มันมีความซับซ้อนนะคะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราพูดถึงความรุนแรงเนี่ยคงคุยรายการนี้ไม่จบหรอกเพราะว่า
อืม
มันมีความต้องความเข้าใจหลายหลายมิติว่ามันเป็นบางอย่างที่น้องอาร์ตอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็ได้ว่าเป็นเรื่องของมายาคติทางสังคมด้วยนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อวัฒนธรรมนะคะ
อืม ครับ อืม
เรื่องของความเป็นหญิงความเป็นชายเรื่องบทบาทหน้าที่
อืม
ทีนี้เนี่ยถามว่าเมื่อความรุนแรงเนี่ยเอาง่ายๆนะคะเบสิกของสังคมก็คือผู้หญิงเดี๋ยวนี้ถามว่า ไม่ใช่
อืม
เป็นผู้หญิงในยุค
อา
เก่าถูกไหมคะ
ครับกาลเวลาเปลี่ยนไป
ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังถูกไหมคะผู้หญิงเป็นสมบัติของสามีสามีสามารถทำอะไรกับเราก็ได้
อา ครับ อืม ก็ได้มันไม่ใช่ละ
นะคะเดี๋ยวนี้บทบาทมันเปลี่ยนไปแต่สังคมก็ยังคาดหวังว่าผู้หญิงจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทุกๆอย่างในบ้านถูกไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อื มครับ
ความรุนแรงหรือความที่มันสเตรสอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิด ความรุนแรงได้และค่อยๆสะสมเป็นลักษณะเหมือนกับภูเขาอะค่ะแล้วมันค่อยๆเราเห็นข้างนอกเนาะเป็นภูเขาแต่ข้างล่างอะค่ะมันคือ
อืม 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 ไฟเปล่ากำลังคุคุ
ผู้ชายก็ยังคาดหวังอะเนาะแต่งงานแล้วอ๋อฉันในบ้านต้องเป็นของเธอสิแล้วนี่ก็เป็นปมหนึ่งแล้วมันทำให้นำไปสู่การใช้วาจาก็ดีนะคะการทำร้ายร่างกายก็ดีแล้วถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะสิ่งแรกเลยพี่อยากอาจจะพูดชวนคุยกันว่าเราพูดถึงต้นๆก่อน
<laughs> ครับ อืม อืม
ถ้าเราจะป้องกันจริงๆเมื่อเกิดรู้สึกว่าเราไม่เราต้องค่อยๆป้องกันความรุนแรงที่มันจะยกระดับเช่นนะคะเราพบว่าบางทีเนี่ยอ่ะสามีตอนก่อนแต่งก็เป็น
ครับ อืม ครับ สุภาพบุรุษนะ
พระพระเอกผู้ชายคนนี้เลยใช่เลย
<laughs> ครับ
ใช่เลยเขาคือคนที่
เออ ฉันฝากชีวิตไว้ได้เออ
ใช่ค่ะ อ่าพอแต่งเข้าไปแล้วก็ธรรมชาติเนอะผู้หญิงจะถูกความเชื่อว่าเราต้องมีเป็นครอบครัวเดียวถูกไหมคะก็ใช้ความอดทนพอความอดทนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าฝ่ายใดหนึ่งเขาไปกินเหล้าไปติดยาเนี่ย
ครับ อืม อืม
แล้วเราจะทำยังไง
อืม
ก็นะคะอันดับแรกอย่าไปกระตุ้นอารมณ์
อืมปล่อยผ่านก่อนปล่อยผ่านก่อน
ตอนที่เขาเมา ใช่ตอนที่เขา
เขาเรียกว่าเอาตัวรอดให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะนะคะตอนที่ตอนที่เขายังไม่มีสติเนี่ยเราก็คงจะไม่ต้องอันนั้นเป็นการหลีกการปะทะของความรุนแรงแต่ถ้าคะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยใช้ความรุนแรงอยากจะชวนอย่างนี้ค่ะว่าพรบนะคะคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นพรบที่ออกมาหัวระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ประชาชนยังไม่เข้าใจว่าถ้าเราถูกกระทำความรุนแรงค่ะน้องอาจต้องมีหน้าที่ในการแจ้งเหตุนะคะเพราะพรืบนี้ไม่ใช่เป็นพรบที่จะทำให้
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม อ ม อืม
จับคนในครอบครัวไปติดคุก
เออไม่ใช่
แต่เป็น กฎหมายนะคะที่มีเจตนารมณ์ในการที่จะ
ยุติ
ทำให้ความรุนแรงนั้นน่ะ
นะฮะ
ปลอดภัยก่อนหมายถึงว่าผู้ถูกกระทำต้องได้รับความปลอดภัยนะคะ
อืม ครับ
ผู้ที่กระทำเป็นคนในครอบครัว
อืม
ต้องได้รับการแก้ไข
อืม
ถูกไหมคะ
ไม่ใช่ลงโทษนะฮะก็คือแก้ไขเขามีกระบวนการอยู่ครับ
ใช่เขามีกระบวนการค่ะจะต้องไปปรับปรุงไปป้องพฤติกรรมแต่บางทีเนี่ยมันคุยกันไม่ได้เพราะว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยในความรุนแรงนั้นเนี่ยถ้าไม่มีคนข้างนอกมาช่วยจัดการค่ะ
อืม
ปัญหานั้นมันก็เลยปัญหาที่ถูกบ่มเอาไว้นานจนมันแตกออกมาเป็นระเบิดเหมือนที่เราเห็นถูกไหมคะ
ครับ อาอาจารย์พูดขึ้นมาแบบนี้ว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเขาบอกว่าบางทีผัวเมียทะเลาะกันขอใช้คำนี้นะฮะเพราะว่าคำนี้มีอยู่ในอยู่ในตัวที่กำหนดอยู่แล้วนะครับเรียกได้ผัวเมียเนี่ยบางทีทะเลาะกันปุ๊บแล้วมีชาวบ้านเนี่ยเข้าไปยุ่งเนี่ยเขาจะบอกว่า
ค่ะ เรื่องของผัวเมีย
เออไปยุ่งกับผัวเมียทำไม
<laughs> แกอย่าไปยุ่งเดี๋ยววันนี้เขาตีกัน
เดี๋ยวเขาตีเดี๋ยวเขาดีกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็รักกันนะถูกไหมคะ
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะที่พูดถึงเรื่องของมายาคติว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยาหรือเป็นเรื่องของผัวเมียนะคะปัจจุบันนี้ค่ะถ้าเราศึกษาในพระราชบัญญัตินี้จริงๆนะคะจะบอกเลยว่าสิ่งหน้าที่นะถ้าอาร์ตเห็นหรือทุกคนเห็นนะคะว่าครอบครัวนี้นะคะมีใครที่ใช้ความรุนแรงที่มันเป็นอันตรายก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยนะคะตรงนี้ค่ะหน้าที่ของเราคือต้องแจ้งค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม อ๋อนี่คือหน้าที่เลยนะเออครับไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของเขาเนาะ
ทีนี้ หน้าที่ตามกฎหมายค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะทุกคนนะคะในในกฎหมายฉบับนี้ระบุไว้เลยค่ะว่าเรานะคะแม้กระทั่งเห็นหรือทราบนะคะเช่นนะคะมีคนเขาอาจจะอยู่ในเหตุการณ์โทรมาหาน้องอาร์ตเอ้ยเห็นน้องอาร์ตออกทีวีคุณอาร์ตคุณอาร์ตมีอาร์ตทราบใช่ไหมคะอาร์ตทราบทำยังไงได้นะคะก็คือแจ้งให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับต้องช่วยยับยั้ง ครับ อืม ครับ อืม <laughs> ครับ อืม
ซึ่งถามว่าคือใครล่ะตอนนี้นะคะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ครับ
ก็มีนะคะเรียกว่าสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคม
อ๋อ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หรือสิบสามนาฬิกาค่ะทุกท่านค่ะ
อ๋อจำง่ายๆเลยเออสิบสามนาฬิกาเลยนะบ่ายโมงเนาะ
ค่ะขออนุญาตเลยนะคะประชาสัมพันธ์ให้เพราะว่า
ครับ อืม
ทีมเราออกพื้นที่มานะคะสี่นำร่องเก้าจังหวัดขยายเนี่ยเราพูดบ่อยมากเลยประชาชนไม่รู้ว่าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะทำหน้าที่คือโทรแจ้งนะคะโทรแจ้งเหตุว่าเราพบนะคะและที่สำคัญบางคนเนี่ยก็กลัวว่าแจ้งไปแล้วฉันจะเดือดร้อนไหมในพระราชบัญญัตินี้นะคะหรือกฎหมายฉบับนี้ก็พูดถึงว่าผู้ที่แจ้งเหตุโดยสุจริต
ครับ อืม ครับ ครับโดยสุจริตอ่ะ
นะคะ โดยสุจริตจะได้รับการปกป้องนั่นก็จะเป็นคดีทางแพ่งอาญา
ครับ อืม
นะคะ หรือนะคะกรณีที่เราไปพบว่ามีปัญหากับคนใหญ่คนโตนะคะก็จะได้รับการคุ้มครองด้วยค่ะ
อืม ครับโดยสุจริตนี้ขอขยายความสักนิดนึงคือไม่ได้จะไปกลั่นแกล้งเขานะเขารักกันดีอยู่ดีโทรไปบอกไม่ชอบที่หน้าของสามีคนนี้เนี่ยโทรไปโอ๊ยสามีเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้อันนี้ไม่สุจริตนะครับถ้าสุจริตก็จะมีการคุ้มครองกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อยากให้อาจารย์ฝากไว้เลยครับสังคมไทยต้องขับเคลื่อนด้วยความไม่รุนแรงเนี่ยเราก็จะทำให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมที่เขาเรียกว่ามีความยั่งยืนต่อเรื่องของการพัฒนาในสิ่งต่างๆด้วยครับ
ค่ะ ก็โฆษณานะคะว่าจากงานวิจัยนี้ค่ะเราพบว่าสังคมอะค่ะเริ่มต้นแรกเลยมันต้องมีการ right view กันให้ได้ก่อนว่าเราต้องมองว่าปัญหาความรุนแรงมันไม่ใช่ปัญหาของแค่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแล้วนะคะเป็นเรื่องของทุกคนที่เราจะต้องพึงระลึกเลยค่ะว่าบางครั้งถ้าเขาแก้ไขไม่ได้ค่ะเขาเขาก็จะถูกกระทำซ้ำๆจนหลายครั้งที่เราพบว่าผู้หญิงกลับมาเป็นผู้ถูกกระทำความรุนแรงเองเพราะฉะนั้นสังคมต้องมองถึงภาพนี้เราต้องมามองกันใหม่แล้วไหมว่ามายาคติความเชื่อบางอย่างมันไม่สอดรับกับบริบทสังคม
ครับ อืม อื ม ครับ อืม
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแบ่งความเป็นหญิงความเป็นชายนะคะเราคงจะต้องมามองว่าเอ๊ะถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องรู้อีกว่าเอ๊ะกฎหมายเนี่ยเรามีหน้าที่เอาไว้คุ้มครองนะปกป้องผู้ถูกกระทำ
อืม ครับ
นะคะก็ต้องมี right intention ให้ได้นะคะแล้วสุดท้ายคือ right action ก็คือการที่
อืม
ช่วยเหลือให้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งโครงการวิจัยนี้ค่ะ
อืม
เราพัฒนาพี่เลี้ยงชุมชนนะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญเชิญว่าทุกคนนะคะสามารถเป็นได้ค่ะ ถ้าเรามีความรู้หรือมีเอ่อเขาเรียกว่าทักษะนะคะในการที่จะเกิดเหตุนะคะเขาเรียกว่า
อืม
น่าจะเป็น first responder ค่ะ ในต่างประเทศเนาะสมมติว่าเขาเรียกว่าคนที่ได้รับยินความรุนแรงครั้งแรกเนี่ยสำคัญมากเลยจะต้องมีทักษะว่า
อืม
ต้องเชื่อก่อนว่านั่นเกิดความรุนแรงจริง และเราต้องมีวิธีการนะคะ รับมือและส่งต่ออย่างไรค่ะ
ครับช่วยกันครับสร้างสรรค์สังคมไทยนะครับให้ไร้ความรุนแรงครับหากพบเห็นความรุนแรงที่ไหนนะครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับบ่ายโมงตรงนี่แหละเบอร์นี้นะฮะโทรไปได้เลยครับก็ถือได้ว่าวันนี้เราได้เข้าใจส่วนหนึ่งครับว่าความรุนแรงนั้นคงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของพฤติกรรมการกระทำเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของทั้งคำพูดนะครับที่อาจจะทำร้ายจิตใจแล้วก็รวมไปถึงการนิ่งเงียบเองในบางเรื่องนะครับก็อาจจะฝังอยู่ในใจเป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งของครอบครัวด้วยนะครับก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันครับเพื่อความสุขที่จะเกิดขึ้นร่วมกันในสังคมไทยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันครับ
มองลึกเข้าถึงประเด็น
ในสถานการณ์อย่างนี้คนอื่นก็ก็ทำหน้าที่สภาจะไปกลัวจนกระทั่งหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติหน้าที่ตัวเองก็ขาดความรับผิดชอบเพราะนั้นแม้จะเสี่ยงอยู่บ้างแต่ต้อง ปรับตัวเองรับกับสถานการณ์
มองชัดเหตุการณ์ร้อน สะท้อนงานนิติบัญญัติ
วันนี้เราอยู่ในสภาพที่ลำบากกันทั้งประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
เราอยู่แบบนี้เนี่ยแล้วบริหารแบบนี้เนี่ยปล่อยไปไม่ได้
เขาเอาพันธุ์พืชเราสองหมื่นสายพันธุ์ข้าวเนี่ยนะเอามาใช้ได้
เอาไปใช้ได้เลย โอเค
เอามาต่อยอดได้
กับรายการมองรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้านาฬิกาห้านาที ที พี ที วี ช่อง สิบ
ที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนส่วนใหญ่มักคิดว่า
ไม่เห็นจะเร็วเลย
แต่ที่คุณไม่รู้คือ ที่ความเร็ว แปดสิบ ความรุนแรงจะเท่ากับการตกตึกสูง แปด ชั้น แปดสิบ เร็วถึงตาย ลดเร็ว ลดเสี่ยง จากสสส.
คุณได้พยายามแล้วที่จะไม่ทำร้ายใคร แต่พิษของบุหรี่ ไปได้ไกลกว่าที่เราคิด ดีที่สุดคือหยุดสูบ
คุณผู้ชมครับทุกๆสังคมนะครับเกิดปัญหาอย่างมากมายครับและปัญหานั้นนะไม่ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขการพัฒนาไปแต่ว่าปัญหาต่างๆครับหรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆนั้นก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนเกิดขึ้นกับชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคราวนี้จะทำอย่างไรครับให้เรานั้นรอดพ้นจากภัยปัญหาต่างๆจากวิกฤตการณ์ต่างๆครับประเทศไทยถือได้ว่าโชคดีนะครับที่ทางพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานแนวทางครับเรื่องของความพอเพียงมาใช้เป็นหลักนะครับในการดำเนินชีวิตให้เรานั้นมีสติครับให้อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงมีการประเมินตัวเราเองนะครับว่าตัวเรานั้นมีความรู้มีความสามารถอย่างไรมีความเข้มแข็งอย่างไรมีการวางแนวทางครับให้ตัวเรานั้นสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเราเองยังรวมไปถึงเรื่องของการเกื้อกูลซึ่งกันและกันภายในสังคมไทยด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นหากได้น้อมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตครับไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่างๆในชีวิตของตัวเราเองอย่างไรก็ตามเชื่อได้แน่เลยครับว่าเราจะรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆนั้นด้วยนะครับวันนี้เองครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับได้มีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
การพอเพียงไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมาเป็นชาวไร่ชาวนามาเป็นเกษตรกรอย่างเดียว แต่รู้ตุ๊กรู้สึกว่าการพอเพียงสามารถทำได้เมื่อเรารู้สึกพอใจและพอดีในการใช้ชีวิตของเรา สวัสดีค่ะ ตุ๊กชนกวนันท์รักชีพค่ะ เป็นนางแบบนักแสดงแล้วก็พิธีกรค่ะ แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือเกษตรกรค่ะ เป็นเกษตรกรมาได้ตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ปีห้าแปดเนี่ยเป็นปีที่เราทำฟาร์มข้าวออร์แกนิกสำเร็จนะคะแล้วก็เริ่มมีเหลือจากการกินเองแบ่งปันแจกจนกลายเป็นธุรกิจค่ะ ตุ๊กเชื่อว่าคนไทย มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นไอดอลอยู่แล้วคือเป็นแบบอย่างอยู่แล้วแล้วตุ๊กรู้สึกว่า ยิ่งเห็นยิ่งทำยิ่งศึกษาเราก็ตระหนักว่าแบบทุกคำที่พระองค์ท่านพูดมันจริงแล้วจะบอกว่าถ้ายิ่งทำตามจะยิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะมันไม่เชยมันจริงแท้แน่นอนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดทำตามพระองค์ท่านคือรอดแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วนอกจากทำตามแล้วนะคะอย่างอื่นที่ตุ๊กเก็บเกี่ยวมาได้ก็คือความภาคเพียรความพยายาม คืออยากจะบอกทุกคนในโลกว่า ไม่มีใครเหนื่อยกว่าพระองค์ท่านอีกแล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตุ๊กเหนื่อยตุ๊กจะรู้สึกว่ามันแค่เศษเสี้ยวอะแล้วเราจะรู้ว่าเราทำได้ทุกอุปสรรคตุ๊กต้องผ่านไปได้แค่มันจะมีกลยุทธ์อะไรมีวิธีอะไรหรือใช้เวลามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือเราทำเกษตรกรรมแบบฉลาดมากขึ้นมากกว่าเรามีนวัตกรรมเรามีเครื่องเกี่ยวข้าวเรามีเครื่องปักชำให้ทุกอย่างมันใช้เวลาลดลงใช้แรงงานน้อยลงแต่ผลผลิตได้มากขึ้นและที่สำคัญคือพืชแต่ละอย่างมันให้รายได้เป็นรายปีรายเดือนแล้วก็รายวัน ถ้าเกษตรกรเข้าใจแบบนี้มันจะเหมือนกับคนทำเกษตรแบบชิคขึ้นอ่ะคนทำเกษตรแบบเปรี้ยวขึ้นทันสมัยขึ้นแล้วก็ฉลาดมากขึ้นตุ๊กได้เรียนรู้การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำนาหรือว่าได้ปลูกข้าวแล้วก็ได้ข้าวตุ๊กเรียนรู้ที่จะได้ทำได้กระทำส่วนสำหรับเด็กๆเนี่ยก็เหมือนได้มีสนามเด็กเล่นอันใหญ่ที่เขาสามารถที่จะออกแบบการเล่นได้แบบไม่ซ้ำเลยทุกๆวัน มันคือความสุข แต่ความสุขเนี้ยมัน มันเป็นความสุขที่มัน มันเยียวยา ชีวิตอะค่ะชีวิตมันไม่ใช่แค่มีพิษเราก็ต้านพิษมันแค่เราไปทำอะไรอย่างอื่นให้ชีวิตมันสมดุล และในระหว่างที่เราทำเราก็จะได้รู้ว่าอุ้ย มันต้องรอเนาะ เฮ้ยขนาดเราแบบปลูกข้าวให้มันตรงกันมันยังไม่ตรงเลยอะ แล้วเราจะบังคับอะไรได้ในโลกมันก็ได้รู้ว่าเอออะไรในโลกนี้มันก็ไม่เที่ยงเนาะ อะไรมันก็ต้องรอบางอย่างมันก็ต้องใช้ความพยายามบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา แล้วก็เห็นความรักความเมตตาความสามัคคีในการร่วมมือร่วมใจที่จะทำฟาร์มเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนเวลาใครที่คิดจะทำตุ๊กก็จะบอกทุกคนว่าทำได้แน่นอนแค่จะทำหรือเปล่าแล้วก็เริ่มทำหรือยังจะบอกว่าคือแค่ใช้ใจทำแล้วก็แค่อยากทำมันทำได้จริงๆค่ะ
คุณผู้ชมครับศาสตร์พระราชานะครับถือได้ว่าเป็นความรู้ครับที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้ให้นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นคู่มือในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพระองค์นั้นได้มีการทำวิจัยและมีหลักการของการพิสูจน์การทดลองนะครับจนทำให้เกิดขึ้นมาเป็นศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญครับหากเราน้อมนำมาใช้ประโยชน์สุขจะเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเราเองแน่นอนครับยังมีเรื่องราวดีๆนะครับที่คุณผู้ชมนั้นสามารถเข้าไปดูกันได้ครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมนำเรื่องราวความสำเร็จครับในการนำคุณธรรมเนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเราเองนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของการขับเคลื่อนชุมชนเกิดขึ้นมาเป็นชุมชนคุณธรรมครับมีการถอดรหัสออกมานะครับแล้วก็เราสามารถที่จะนำรหัสคุณธรรมนั้นมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนของตัวเราเองกับตัวเราเองได้เช่นกันนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ไปได้เลยนะฮะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับก็จะไปพบกับเรื่องราวดีๆอย่างมากมายครับวันนี้เวลาของรายการคุณธรรมคุณทำได้หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่กับผมอันธิชาญคูหาเรื่องรองครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ